เลย
แน่ใจนะ เอาไฟแบบงานนี้เลยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูคู่คู่นั้นเขาเขาพอดรักกันหน่อยเดี๋ยวเราต้องแข่งแต่งคู่กัน
ต้องแต่งคู่ พอดรักเลย
ไม่เห็นเหมือนกับส้มจี๊ดเลยนะ
งานนี้ต้องวิวาหมู่แล้วแหละ
ขอท่านผู้ชมรับดูผีเน่ากระโหลกผูของเกี้ยวกันสักหน่อยนะครับผม
เอ๊ะออกจะสวยเด็กคนนี้ปากแข็งแรงอ่ะ
โอเค
มึงถ้าพูดถ้ากูไม่มั่นใจเลย
ค่ะ
ดูครับสต็อปรักไว้ที่เธอพร้อมด้วยแมวทองหนองยะแพรก
แต่งตัวดิ
ไอ้มึงเชื่อมึงเชื่ออะไรแน่เนี่ย
กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนนามสกุลทุกที่แหละ
แหมมึงเนี่ยไปหลายที่เธอชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ ชื่อมูนินน่ะ
มุนินจ๋า ข้าพเจ้านั้น
ทำไมคะ
บอกตามตรงเลย
ค่ะ
ว่าข้าพเจ้า
ทำไมคะ คุณ คุณต้องพอแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ฮะอะไรของมึงเนี่ย
มึงเป็นอะไรเนี่ย เป็นลิเกใช่ไหมลอยสักข่อยพระเจ้าไม่สายไม่สายนี่สาวใหญ่เลยนะ
อยู่บ้านสาวประจำ
มึงนี่สาวจัง
เพลงคู่สักเพลงหนึ่ง
เพลงคู่เหรอคะ
อย่าให้แพ้พระเอกกับนางเอก
อุ้ยได้ค่ะเพลงฉันได้ทุกแนวค่ะทุกสไตล์ค่ะ
ร้องได้ทุกแนว
ได้ทุกแนวเพื่อชีวิตลูกทุ่ง
ขึ้นมาได้ร้องได้เลย
ได้หมด
นำเสนอเพลงใหม่ๆ
ค่ะจัดมาเลย
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไม
ได้
อะไรอ่ะ
ไหนมึงบอกนำเสนอเพลงใหม่ๆไง
เนี่ยใหม่สุดแล้ว
โอ้โถไอ้ควายมึงรู้ไหมเพลงนี้ตั้งแต่พ่อแม่กูยังเดินเฉี่ยวกันอยู่เลยอ่ะเก่ามาก
เพลงนี้
เอาใหม่หน่อย
เพลงนี้นานแล้วเหรอ
โอ้โหกี่สิบปีกูพ่อแม่กูเดินเฉี่ยวกันอ่ะมึงคิดดูดิ
ไอ้นักมึงต่อให้กูไม่เย็นนี่เองนะเนี่ย กูเพิ่งได้มาเย็นนี่เอง
มึงไปอยู่ไหนมากันเนี่ย
มึงร้องได้หรือเปล่าวะ
ร้องได้
ได้ทุกแนวแน่นะ
ได้ทุกแนว
อย่าโกหกกูนะมึง
มึงสาวอีกแล้วมึงสาวอีกแล้ว
โอ้ โอ้โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไม
อ้าว
หันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน สิกะสิกำนันใจใจแล้วปิดจะตัดใจอาชีพจะเป็นกระเซ็นนันใจโอ้ยบ้า มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นี่เกาหลีขึ้นสมอง
เดี๋ยวจะหาว่ากูแก่ไงกูก็ทันสมัยไงก็เป็นสไตล์อ่ะเกาหลีอ่ะ
กูร้องเพลงเพลงลูกทุ่งไทยแล้วมึงเสือกมากำลังสไตล์ไปยังไงเล่า
อ๋อเหรอ
ร้องคู่ดิ
นี่มึงขึ้นแล้วเหรอ
เออโอ้กูขึ้นจะลงอยู่แล้วเนี่ยมึงร้องได้หรือเปล่าเนี่ย
กูร้องได้
ได้แน่นะ
อ้า
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไม หันมาใกล้ๆสิจะอายไปไหนกัน
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือ
คนละเพลงนะ
น้ำข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านท่านรังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นนะเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจสิจะให้เราสมปอง
เอ้า เราก็คือกันนั่นแหละอย่าว่าตะค่อย
อะไรวะ
ก็ตัวเจ้าน้อยทับค่อยมันจักกะจี
เธอร้องยังไงกันเล่าอีเฮียนี่คือร้องอีกทีเห็นท่าเจอซนตีนเสียงตึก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 เต็มเต็มเต็ม
ก็ไม่เสียใจแล้ว
จังไรจริงๆตายจัง มือมือมาก
พี่
นี่
ไปนะ ไอ้ มึงอย่าไอ้
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อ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 ย
เฮ้ยพี่ห้ามปล่อยเหรอแน่ใจนะ
เฮ้ย ยังอีกยัง
ปล่อยเขาปล่อยเขา
อย่านะยังยัง
เอาเอาอีกป้าแมวเอาอีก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 โอเค
ยัง ยังยัง
เอาอีกเอา
ยัง
เอาแล้วป้าแมวเอาเอาเอาเลย
ยังไม่ยังไม่ช่วยกูอีกไอ้บ้า ไม่ช่วยกูเนี่ย
ไม่รู้ยัง
โอ้โหมันเล่นเหมือนจริงเว้ยฮะ มันเล่นเหมือนผัวเมียยังไงไม่รู้
นี่เหี้ยผมจริง มึง
เอาชีวิตจริงมาเล่นหรือเปล่า
มึงอึดอัดอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ใครเอาไม้ใจไอ้โคสมนี่มึงเกลียดนี่เกินเนี่ย ไปไหนแล้วไปแล้ว อ๋อมึงแก้แค้นกูใช่ไหมเนี่ย
เขาล้อเล่นเขาล้อเล่นแหมความรักรุนแรง
กูแก้แค้นมึงเลยล่ะ
ผัวยุ่งหมดเลย
อ๋อเนี่ยเขาเรียกรักหลอกจึงหยอกเล่นแม่
ขอโทษ โหเดี๋ยวมันโมโห
กลับกลับไปบ้านจะทำกันอย่างนี้นะ
ไปเป็นทหารดีตามอนันตชัยไป
นี่ อนันตชัย
จ๋า
ทำไมวันนี้รู้สึกว่ามาแปลกๆมีอะไรจะบอกกับดาวเรืองหรือเปล่า
ก็จะไปเป็นทหารเนี่ยดาวเรืองก็พอจะรู้อยู่แล้วใช่ไหม
มียศถาบรรดาศักดิ์
ก็ใช่
แต่สิ่งสำคัญที่จะบอกจริงๆเนี่ยไม่ได้เรื่องจะไปเป็นทหาร สิ่งสำคัญที่บอกจริงๆเนี่ยคืออยากจะบอกว่า รักดาวเรืองที่สุดเลยนะจ๊ะ
ตายแล้ว
รักเธอเหมือนกัน
นี่
จ๋า
อายคนเขา
อายทำไมคนเยอะแยะ
นี่เบาหวาน
ผมอยากจะก็อาย
เบาหวานขึ้นตาแล้วเนี่ยเบาหวานขึ้นตาแล้ว หวานมาก
โอเคดาวเรือง
จ๋า
เธออนันตชัยที่ดิบได้ดีมาอนันตชัยจะกลับมาขอดาวเรืองแต่งงานนะจ๊ะ
สัญญานะ
สัญญาเลย
ดาวเรืองจะรอ
โอเคจ้ะ
อย่าเห็นว่าเป็นคนบ้านนอกแบบนี้รอไม่ได้นะ
จะไปด้วย
โอเค
สัญญานะ
ไม่หรอกเดี๋ยวฉันจะดูแลมันเองจะไม่ให้มีเมียใหม่ให้
ไปจ้ะ
ในเมื่อความรักเข้าใจในรักทั้ง
แฟนใหม่
ดาวเรือง
สอง
โอ้โห
ก็แยกกันไปเพื่อไปหา
โอ้ ใช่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 
สมัครเป็นทหาร
ไหนไหนจะเดินทางไป เข้าในเมืองไปเป็นทหารแล้ว มียศถาบรรดาศักดิ์และมีเงินมีทองจะมามั่นดาวเรืองโอ้โห น่าสงสารเหลือเกิน คนเราเคยรักกันนะนะผูกพันความผูกพันก็ต้องมีอยู่ อ้าวตีสี่จะไปไหมเนี่ย มึงอะไรหนาเนี่ย